สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปดูตู้โชว์เค้กวางบนเคาน์เตอร์นะคะ ที่เปิดได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะทำความเย็นแช่เย็นนะคะ ประมาณ สองถึงแปด องศานะคะ แช่เครื่องดื่มก็ได้ แช่เค้กก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีชั้นวางทั้งหมด สอง ชั้น ปรับระดับได้มี สอง ไซส์นะคะ หน้ากว้าง เจ็ดสิบ เซนนะคะ ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็หน้ากว้าง แปดสิบแปด เซนนะคะ ราคา สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าทุกคนนะคะ ไปดูตู้ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ พร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะแล้วถ้าลูกค้านะคะที่ดูอยู่นะคะสนใจนะคะ ตู้โชว์เค้กแช่น้ำวางบนเคาน์เตอร์นะคะ เปิดได้ทั้งหน้าและหลังนะคะสองไซส์นี้นะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะ สามารถโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ หรือว่าทาง ไลน์ ไอ ดี แอด แล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กนะคะ เรามีหน้าร้านทั้งหมด สี่ สาขานะคะ สามารถมาดูสินค้าจริงได้ที่นี่ สาขากรุงเทพพุทธมณฑลสายสามนะคะ แล้วก็มีอีก สาม สาขาที่พุทธมณฑลสายสอง นนทบุรีซอยวัดพระเงิน แล้วก็กาญจนบุรีอำเภอเมืองร้านเมี่ยงจีนเครื่องเย็นค่ะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ